สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Solid State Relay นะครับ Solid State Relay ตัวนี้นะครับ มันต่างจากรีเลย์ธรรมดาทั่วไปยังไงนะครับ ก็คือหน้า contact เขานะครับ หน้า contact เขาจะเป็น ลักษณะพวก Isolate Circuit นะครับ รองรับแอมป์ได้สูง แล้วก็ไม่มีหน้า contact แบบคอยขดลวดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ มันจึงไม่เสื่อมง่ายนะครับ ใช้ทนกว่า นะครับ รีเลย์ตรงเนี้ย solid ตัวเนี้ยมันจะเป็นแรงดัน input 3-32 โวลต์นะครับ แรงดัน input ที่เราจ่ายให้ตัวนี้ ที่จะทำให้ วงจร trickle ทำงานนะครับ จ่าย 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้ แล้วฝั่ง output ซึ่งเป็นหน้า contact ตรงเนี้ยครับ มันจะเป็น DC นะครับรองรับตั้งแต่ 5-60 โวลต์ หรือจะเป็นพวก High โวลต์พวก 80 150 โวลต์ก็มีเหมือนกันครับ แต่จะราคาก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ หรือ Solid State Relay บางตัวนะครับ บางประเภทก็จะมี Input นะครับเป็น DC แต่ Output เป็น AC ก็มีนะครับ เราต้องใช้ Output เนี่ยให้ตรงตามประเภท ถ้าจะใช้ DC ก็คือใช้ Relay DC to DC นะครับ ถ้าจะใช้ AC ก็ใช้ Solid แบบ DC to AC หรือว่า AC to AC ไปประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 25 แอมป์ 40 แอมป์ 100 แอมป์นะครับ Solid State Relay ก็จะเน้น การ ควบคุมพวกโหลดหนักๆ พวกโหลดกระชาก อย่างเช่นโหลดมอเตอร์ พวกนี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ยังไงก็คือ เอาไปประยุกต์ใช้ที่แบบว่าขับโหลดหนักๆ อย่างเช่นพวกปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ DC หรือ AC ก็ได้ที่มันกระชากไฟบ่อยๆนะครับ ซึ่งรีเลย์ทั่วๆไปไม่สามารถขับได้ นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นวงจร ตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติเรามีแผงมาแล้วต่อ 300 วัตต์มาแล้วครับ ต่อเข้า charger ต่อชาร์จ 24 โวลต์ธรรมดานะครับ เราอยากตั้งเวลาให้ไอตัวมอเตอร์ที่เป็น 500 วัตต์ตัวนี้ ซึ่งกินไฟ 20-30 แอมป์ตัวนี้ ให้มันรดน้ำต้นไม้ในสวนรดน้ำต้นไม้ในฟาร์ม หรือว่า จะอัดสปริงเกอร์ก็ได้นะครับ ตั้งเวลาอัดสปริงเกอร์คือให้มัน ปล่อยสปริงเกอร์นะครับ อยากตั้งเวลาไม่ต้องมาเปิดปิดเปิดปิดโอ้วันไหนไม่อยู่บ้านก็ลำบากเลยนะครับ เราอยากตั้งเวลาก็คือ เรามีไฟ 24 โวลต์มาแล้วใช้แท็บ timer 24 โวลต์นะครับ ต่อจาก charger ได้เลยนะครับ เพราะว่า timer เขา กินกระแสน้อยนะครับ ต่อจาก charger ได้เลยนะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ แล้วเอา charger ตัวนี้มาตั้งเวลาให้ เป็น trigger ให้ Solid State Relay นี้ทำงาน นะครับ ฝั่งโหลดฝั่ง contact ตัวนี้เราก็ใช้ตัดต่อครับ อาจจะตัดต่อเส้นบวกของตัวปั๊มน้ำ นะครับ ของตัวปั๊มน้ำ เมื่อถึงเวลาปุ๊บ Solid State Relay ผ่านไฟเข้าไปนะครับ ผ่านไฟเข้าไปก็ มอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยก็จะทำงานนะครับทำงานก็ทำงานเรื่อยของมันไป พอถึงเวลาตัดปุ๊บ timer ตัด Solid State Relay ตัดมอเตอร์ก็หยุดทำงานนะครับ Solid State Relay ก็คือเป็นการเน้นความทนทานที่มากกว่ารีเลย์ทั่วๆไป นะครับ ตัวนี้ผมต่อแบต 12 โวลต์นะครับ เอาไป toggle ตัวนี้ แล้วก็เอาแบต 12 โวลต์มาเลี้ยงมอเตอร์ 12 โวลต์ DC ตัวนี้นะครับ เป็นหน้า contact นะครับ เวลา toggle เข้าไปเนี่ยเขาจะมีไฟนะครับ รีเลย์จะมีไฟตรงนี้ นะฮะ นะครับ สำหรับลูกค้าด้วย ที่ยังสงสัยอยู่นะครับ หลายท่านยังสงสัยอยู่ว่าทำไมคำนวณโหลดมอเตอร์ เราทำไมต้องคำนวณ 2-3 เท่า ท่านสังเกตเวลามอเตอร์มันกระชากนะครับ ช่วงที่มันสตาร์ทเนี่ย มันกระชากแบบดึงพรวดๆเลยนะครับ อันนี้แค่ต่อ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นพวก 24 โวลต์ 48 โวลต์ยิ่งหนักกว่านี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้แค่ 12 โวลต์นะครับ รีเลย์นะครับ Solid State Relay ทำงานนะครับ เขาก็จะผ่านไฟเข้ามานะครับ ผ่านไฟเข้ามามอเตอร์ก็ทำงาน นะครับ มอเตอร์ก็ทำงานนะครับ ถ้ากระตุกบ่อยกระชากบ่อยนะครับ อันนี้เราลองเลยนะครับ เนี่ย การทำงานของเขาจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในนะครับ ไม่ใช่ contact แบบขดลวดนะครับ เนี่ยครับ นิ่มๆ soft ๆเลย นะครับ โอเค นี่เป็น Solid State Relay นะครับ ข้อมูลดูในเว็บได้เลยนะครับ ตัวละ 300 กว่าบาท โอเค ขอบคุณครับ